ฉันขอเริ่มความสัมพันธ์ใหม่ที่ดีกับเงิน เงินคือสิ่งที่ดี สะอาด มีคุณค่า มีประโยชน์ ต่อการเจริญเติบโตของฉัน สร้างความพึงพอใจ และทำให้ฉันมีชีวิตที่ดีขึ้น เงินนำสิ่งดีๆมาสู่ชีวิตฉันมากมาย ฉันมั่งคั่ง ร่ำรวย ความสำเร็จที่ฉันมีนำเงินและความมั่งคั่งร่ำรวยมาให้ฉัน และทุกคนที่ใกล้ชิดฉัน ฉันคู่ควรกับความเจริญงอกงาม และมีเงินจำนวนมากมาย ความสำเร็จที่ฉันมีนำเงินและความมั่งคั่งร่ำรวยมาให้ฉัน และทุกคนที่ใกล้ชิดฉัน ฉันคู่ควรกับความเจริญงอกงาม และมีเงินจำนวนมากมาย เงินคือเพื่อนของฉัน และทุกๆการลงทุนที่ฉันได้ลงทุนไป จะทำให้ฉันได้รับเงินเพิ่มขึ้นตลอดเวลา ความสำเร็จและเงินเป็นเพื่อนร่วมทาง เดินเคียงคู่อยู่กับฉันตลอดเวลา ที่นี่และตอนนี้ เงินกำลังหลั่งไหลเข้ามาสู่ในร่างกายของฉัน ผ่านเข้ามาในทุกเซลล์แทรกทุกอณูในร่างกายของฉัน ฉันรักเงิน เงินรักฉัน ขอบคุณ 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 เธอคือเพื่อนของฉัน เงินคือเพื่อนของฉัน เพราะเงินรักฉัน และฉันก็รักเงิน